เจ้าของตำแหน่งดอกไม้ไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ได้รับการรับรองจากกินเนสบุ๊กก็คือ ดอกไม้ไฟทรงกลมจากประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเรียกว่ายอนชาคุดามะครับ โดยปกติดอกไม้ไฟทรงกลมของญี่ปุ่นนั้นจะมีขนาดมาตรฐานอยู่ที่ สิบสอง ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก นิ้ว แต่เจ้าดอกไม้ไฟยอนชาคุดามะนี้มีขนาดใหญ่ถึง สี่สิบแปด นิ้วเลยทีเดียว และยังมีน้ำหนักมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมด้วย แต่ถึงจะทั้งใหญ่และมีน้ำหนักมาก แต่ยอนชาคุดามะก็สามารถยิงขึ้นไปบนฟ้าได้สูงถึง แปดร้อยห้าสิบ เมตร ก่อนที่จะจุดระเบิดบนท้องฟ้า ได้ออกมาเป็นดอกไม้ไฟสีแดงทอง แสนสวยขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวถึง แปดร้อย เมตร ดอกไม้ไฟยอนชาคุดามะนี้ถูกทำขึ้นมาสำหรับใช้ในงานเทศกาลของจังหวัดนีงาตะ ที่จัดขึ้นทุกวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนของทุกปี โดยจะมีสองแบบด้วยกัน คือแบบมงกุฎเหนือดอกไม้ และแบบลวดลายดอกไม้สองชั้นครับ